โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Jungle Delight นะครับรอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 กว่าบาทนะครับมาเดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะเปิดไปที่ bet 100เลยนะครับจัดไปครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่สยาม 855 นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ช่องผมมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับประกาศผลวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับเกมนี้ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะครับสำหรับค่าย PG นะครับรอบนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะแต่ว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อ free spin นะครับใช้แค่ scatter 3 ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะมีเป็น feature กล่องปริศนามาให้ลุ้นนะฮะโอ้โหท่านผู้ชม ได้ลุ้นเข้าฟรีไวเกินนะครับไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะเกมนี้ตัวแพงสุดก็จะเป็นแตงโมนะครับรอบนี้ไม่รู้ว่า จะเจอแตงโมลูกใหญ่ลูกโตหรือเปล่านะครับโอ้โหเชี่ย เริ่มลิ้นพันแล้วนะท่านผู้ชม มา โอ้โหเจอกล้วยนะฮะบวกมา250 บาทนะครับ มาตอนนี้ได้วินมาประมาณ700กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชมจะแตกถึงพันหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาลุ้น3รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าตัวแพงมันไม่ค่อยโดนนะ เกมนี้ถ้ามีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีนะครับมันจะล็อกสัญลักษณ์ที่เหมือนกันนะฮะยิ่งล็อกเยอะก็ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผมรอบนี้บอกมา 1,400 กว่าบาทนะครับ มาสู้กันต่อเลยดีกว่านะครับ มาโยนมาเพื่อน โอ้โหบวกมา190 บาทนะครับ ถ้าเป็นแตงโมนี่ผมว่า โอ้โหยังไงก็ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ผมเข้ามาเล่นทีไรก็ไม่ค่อยเจอตัวแพงเท่าไหร่นะ <laughs> นอกจากฟุกเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมส่วนมากก็จะลงเป็นตัวถูกๆตัวกากๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นแสงออโต้อีกสัก30 รอบแล้วกันเนาะ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับถ้าจบออโต้รอบนี้ไม่แตกก็คือ ไม่น่าจะรอดนะครับ โอเคจัดไปครับท่านผู้ชม เกมนี้ก็เป็นเกมที่ต้องพึ่งเข้าฟรีอย่างเดียวนะครับ ดูทรงข้างนอกก็ แตกไม่น่าจะเยอะนะ <laughs> มา 7 รอบสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมเริ่มเงียบแล้วนะครับ จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า scatter ลงมาดิ โอ้โห อ้าว เรียบร้อยท่านผู้ชม โอเคครับผม รอบนี้ก็ ไม่รู้ว่า จะยังไงนะท่านผู้ชมยังไงก็ขอให้รอดแล้วกันเนาะ โอ้โห เปิดมาดอกแรกจัดไปครับ รอบนี้โอเคอยู่ท่านผู้ชม เหลือแค่3รอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห รอบหมุนฟรีเหลือน้อยเกินนะฮะท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม บวกมา 8,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นแตงโมนะท่านผู้ชม เรียบร้อยเลย <laughs> เต้นแน่นอนนะครับ บอกเลย เจอแบบนี้ยังไงก็แตกนะครับ โอเคครับผม รอบนี้บวกมา 13,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า ยังดีกว่าฟรีเกมรอบแรกนะฮะท่านผู้ชม มาตอนนี้มีเศษประมาณ 400 นะครับ ผมขอปรับเศษแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ